ยังยังไม่มีอะไรพัฒนาค่ะยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าเป็นพี่น้องที่สนิทตอนนี้ก็ยังไม่ไม่มีอะไรค่ะเขามาจีบหรือครับอะไรนะคะพี่ไหนเขามาจีบหรยไม่ค่ะก็ยังคุยกันเหมือนกับตอนแรกที่รู้จักกันก็คือรู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะรู้จักกันตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิงแล้วบางคนจะมองว่าเราปาดแข่งไหมคะเพราะว่าหลายคนไม่จะเห็นเรากับพี่ไผ่นวงกันแบบตามองกัรมากก็มีหวานมากของละคอ มันไม่ได้ป่าแข็งนะคะเพราะว่า,าก่อนหน้านี้ก็ก่อนที่จะเป็นข่าวเลยก็แล้วแต่ก็เป็นอย่างนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยความที่ก็พี่ไผ่ก็รู้จักกับพางคุณลุงตาอะไรเงี้ยก็เอารถไปแต่งบ้านแล้วก็คือเราสนิทกันมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะนอกเหนือจากพี่ไผ่ก็ยังมีพี่ๆคนอื่นเพียงแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะแบบไม่มีชื่อเสียงอะไรอย่างี้มากกว่าครู้จักกับพี่ไได้อ๋อพอดีว่าพี่สาวตามปรนกิด์ลชี่ค่ะค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆพ่พี่ๆในดัชเช่เยอะค่ะก็รู้จักมานานแล้วค่ะ ไม่ได้ออกมาในลักษณะจีบอะไรอย่างเงี้ยยังค่ะยังไม่มีะไรก็พูดคุยกันค่ะก็พูดคุยกันเรื่อยๆค่ะตอนจับตามองนี้แบบกดดัน์ยต้อไหมครับแม่จก็เออเกรงใจผู้ใหญ่มากกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ละครละครก็มัจุราสิลพึ่งก้อนแอร์แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้คนเออดูกระแสละครรวมถึงเดี๋ยวละครเรื่องใหม่ก็กำลังจะเปิดกล้องอีกสองเรื่องอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะไปศึกษาใครอีกจริงๆอยจังพี่ไผ่ได้มีพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นไหมครับ มีแซวแซกันมากกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ไผ่ก็แทบจะไม่มีข่าวกับสาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็แบบหลายๆคนก็แซวเอ้ยเดี๋ยวนี้มีข่าวกับผู้หญิงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ไผ่ก็เออดีละดีละทุกคนจะได้รู้ว่าพี่แมนสักทีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าๆๆๆใช่เพราะทุกคนก็จะแซวๆซวเขาตลอดๆๆอย่างเงี้ย ้จับตามองในในเรื่องของทุกอย่างอยู่แล้วค่ะก็เข้าใจเพราะว่าเราก็มายืนอยู่ตรงนี้เวลาเราเสพข่าวเราติดตามข่าวเราก็ติดตามข่าวแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วนอกจากนี่ถ่ายล้วยังมีว่าลา่าสุดพี่เบียมาตามฐานหนุจีบเราจริงไหมไม่จริงค่ะไม่มีค่ะไม่รู้จักไมเคยเจอไหมรู้จักม้ว่าพี่เบียเป็นพระเอกช่างเจ็ดแล้วก็แสดงละครเก่งค่ะก็ติดตามผลงานพี่เบียพี่เบียเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีาการรู้จักเป็นาการสวดตัวยังงงๆอยู่ค่ะยังไม่เคยเจอหรืออะไร ยังยังไม่เคยเจอค่ะก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็โดนถามเลยดันเพิ่งงค่ะงงว่าไปข่าวได้ไงใช่อะพี่เบียร์ก็งงตันก็ว่าแล้วว่าพี่เบียร์ก็งงทางบ้านบ้างไงมเมื่อคั้งเด็าวเรื่องความรักก็เอ่อทางบ้านไม่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะว่าเออรู้ที่มาที่ไปอยู่แล้วอย่างตั้งแต่แรกเลยที่เข้าวงการมาก็มีข่าวกับพี่ฟิล์ม ก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้เพราะว่าท่านก็ไปที่เชียงรายด้วยก็รู้ว่าเราไปทํางานกันส่วนในเรื่องของพี่ไผ่เนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วแล้วพี่ไผ่เองก็เอารถไปแต่งที่บ้านคุณลุงคุณป้าอะไรเงี้ยร้านคุณลุงแล้วก็วก็เลยรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนมีที่มาที่ไปหมดค่ะไม่ใช่อยู่ๆกําลังแต่กําลังจะมีข่าวเนี่ยค่ะพี่เบียร์กําลังงงพ่อคุณแม่ห้ามไม่้ม่าม่ไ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 มไม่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 ค่ะ <Piet. S 2> พ่แม่ตา่ค่อนข้างที่จะ ใ่านค่จะอ่าเปิดในทุกๆเรื่องแล้วก็ให้เราคิดเองเพราะว่าส่วนใหญ่ท่านก็จะดูแลเราค่ะเพราะว่ามีอะไรก็ตังก็จะปรึกษาท่านอยู่แล้วอะไรเย่างนี้ค่ะไม่มี่ใจไหมเข้ามาวงการก็เจอข่าวกับนหนุ่มแล้วหักใจไหมก็ขอบคุณพี่ๆมากกว่าค่ะที่ติดตามอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะแล้วก็แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มีใครคะแนโสดค่ะมีข่าวว่าเบียร์กับไผ่มาจีบกันมีคู่สองหนุ่มที่มีปัญหากันไหมครับสองหนุ่มพี่เบียร์กับพี่ไผ่ค่ะ ว่าคงไม่มีปัญหาหรอกคะ่ะเขาเองก็ยังงงๆกันอยู่เหมือนกันว่าไปจีมาตอนไหนหรือเปล่าเ็เป็นการปิดตัวเองไหมแบบนี้ทางบอยู่เยอะอะไรอย่างี้ไม่ปิดค่ะแต่ว่าตอนนี้ตังก็ปิดตัวเอง <c oughs> ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีละครเปิดกล้องอีกสองเรื่องแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายย้ายมาที่เรียนใหม่ตอนนี้ก็กําลังแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างงี้เราอยากโฟกัสกับเรื่องงานรื่เรียนใช่คะ <c oughs> ่ะเพราะว่าออเป็นถือว่าตังโชคดีมากแล้วก็ต้องขอบคุณทังผู้ใหญ่มากที่ให้โอกาสตังมีล <c oughs> ะครต่อเนื่องเลยอะไรอย่างงี้ มีเรื่องดาวเชียงเดือนค่ะแล้วก็เรือนริศยาค่ะดาวเชียงเดือนถือว่ามีปิตติงกับพี่เคนแล้วใช่ไหมใช่ค่ะเกเคนภูมิภูมิก็เป็นเพื่อนกันค่ะสบายเลยเรื่องนี้เรื่องที่แล้วเจอกับพี่เคนเรื่องนี้เจอกับเพื่อนเคนเพราะว่ากับเคนนี่ก็รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วไม่มีแบบจิ้นกันนอกดงนอกจอแน่นอนใช่ไหมครับไม่มีนะคะเรารู้ใจรู้ภูมิคุคะเป็นละครรุนน้รุนนิค สนิทกันค่ะกับเพนก็เมื่อก่อนรู้จักรู้จักกันมาเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่อาจจะไม่ไม่ได้มาเจอไม่ได้ไปเที่ยวอะไรได้วยกันนี้มากกว่าค่ะ่เล่นเรื่องลยามด้วยค่ะเป็นไเงบ้าง่าเรื่องใหญ่อย่างนั้นทีเดียด้วยค่ะก็ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ค่ะที่ให้โอกาสตาลได้ได้มาเล่นเรื่องนี้ก็มีโอกาสได,ได้ได้เจอกับพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านที่เก่งมากเลยทั้งพี่เข็มพี่เบนอะไรอย่างเงี้ยพี่ดอมแล้วก็ เล่นเรื่องนี้คู่กับพี่ปอทฤษฎีอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณผู้ใหญ่มากที่ให้โอกาสตางก็พร้อมที่จะทำโอกาสนี้ให้อย่างเต็มที่ขอบคค, <Okay. S 1> อบคุณค่ะ